<laughs> พันตัวแล้ว
หมาบีเกิลฮะที่ฟาร์มจังหวัดนครนายกปรากฏว่าฟาร์มแห่งนี้มีน้องหมาบีเกิลเผือกตัวที่สองแปลว่าตัวแรกมาแล้วเหรอเคยมีตัวแรกมาแล้วรอบนี้ได้ตัวที่สองคือเผือกล้วนเลยปกติบีเกิลมันก็จะมีลายๆแบบนี้ตอนนี้ได้เผือกล้วนฮะเป็นฟาร์มของคุณวินไทยกับคุณวสิกาเครือละไม้สองสามีภรรยามีนาได้บีเกิลเผือกมาแล้วตัวหนึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นแม่ชื่อว่าสโนไวท์พ่อชื่อลิโลได้ชื่อน้องเมฆแต่ว่ารอบนี้พ่อแม่ตัวเดิมเลยฮะแล้วก็ออกลูกมาอีกคอกหนึ่งหนึ่งในนั้นเป็นตัวเผือกเหมือนกันตอนแรกไอ้ตัวแรก